นะครับ ทุนการศึกษาที่ ที่มีอยู่ส่วนใหญ่ก็จะ อยู่ในเว็บของบัณฑิตวิทยาลัยนะครับ ทุนที่มันผ่านไปบ้างแล้วนะครับ ก็อันแรกนะครับผู้ช่วยสอบก็ประกาศไปแล้วไม่ทันในเน็ตตรงนี้นะครับ ทุนวิจัยของบัณฑิต อันนี้ก็ต้องพัฒนา proposal หรือว่าโครงร่างวิทยานิพนธ์ถึงจะไปขอทุนตรงนี้จะให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ อย่างนั้นถ้านักศึกษาพัฒนาทุนตรงนี้ได้เร็ว เงินก็จะมา support ได้เร็วนะครับ โดยคร่าวๆแล้วตามสายวิทย์ของปอโทก็ประมาณหมื่นห้าสายสังคมก็ประมาณหก หกพัน ใช่ไหมครับ แล้วก็ปอเอกก็ประมาณ ห้าหมื่น หกพัน ห้าหมื่นประมาณนะครับ แล้วก็ ถ้าขึ้นอยู่กับลักษณะของตัว proposal เองนะครับ อันนี้ทุกคนต้องรับรู้นะครับ แล้วก็ต้องต้อง หลังจากนี้ก็จะมีอาจารย์นะครับ แล้วก็ต้องหาอาจารย์ แล้วก็ช่วยพัฒนาโครงร่างวิทยานิพนธ์ที่เราจะนำไปสู่ความสำเร็จหรือจุดหมายของเราที่เราจะมาเรียนใช่ไหมครับ เราต้องการจุดหมายก็คือ ดีกรีที่จะออกเต็มตัวไปนะครับ ต่อไปก็ นะก็อีกหลายๆทุนนะครับ ในพวกนี้ก็ดูได้จากอย่างที่ว่านะครับ ก็ดูได้จากบัณฑิตนะครับ ก็จะมีระยะเวลาบอกอยู่นะครับ ว่ามีช่วง deadline แต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นไลน์ดูคร่าวๆว่ามีส่วนหนึ่งนะครับ ก็อีก เรื่องนะครับ อีกเรื่องก็สั้นๆเนาะ เรื่องหนึ่งที่เราภารกิจของเราเรื่องส่วนใหญ่เรื่องเรื่องการเรียนเรื่องทุนนี้ก็จะไปอิงอยู่กับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ หลังจากที่เรามีอาจารย์ที่ปรึกษาตอนนี้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษารวมก่อนนะครับ ปีหนึ่งพอพอมีอาจารย์ที่ปรึกษา ยกเว้นปอเอกนะครับปอเอกก็คือจะมีอาจารย์ under หรือว่าอยู่แล้วนะครับ ว่าจะต้องทำ thesis เรื่องอะไรนะครับปอโทนี้ก็บางคนก็เล็งๆแล้วนะครับ ก็ไปปรึกษาแล้วก็ เป็นอาจารย์ หลักนะครับ อาจารย์ก็จะมีแหล่งทุนอะไรก็จะได้คุยกันนะครับ แล้วก็ส่งขอแหล่งทุนต่างๆนะครับ ในปีหนึ่งนี้ก็เล็งๆกันดูนะครับ ว่าจะทำเรื่องอะไร แล้วอาจารย์ท่านใดมีความชำนาญ พิเศษ หรือว่าที่เราสนใจที่จะ ไปทำวิจัยร่วม หรือว่าจะให้สอนเรานะครับ ก็ก็ตรงนี้ก็ ขึ้นอยู่กับอาจารย์นะครับ ว่าแต่ละอาจารย์ก็จะ ถนัดคนละแนว แล้วก็แหล่งทุนอาจจะแต่ละอาจารย์ก็จะมีกันหลากหลายนะครับ เรื่องหนึ่งครับภารกิจอันนี้นะส่วนใหญ่ ที่ประเมินนะครับ ก็ของเราปอโทหรือว่าระดับบัณฑิตศึกษาก็จะมีกิจกรรมพวกนี้นะครับ ค่อนข้างน้อยหรือจำกัด ดังนั้นไอ้ภารกิจส่วนหนึ่งที่ต้องรับชอบหรือรับหน้าที่ที่จะขับเคลื่อนของคณะก็คือกิจกรรมนะครับ ก็จะตอบสนองอะไรครับลูกพระบิดาใช่ไหมครับ เห็นประโยชน์ ของ ของใครครับเป็นกิจ เพื่อนมนุษย์นะครับ อย่างนั้นการเห็นเพื่อนประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจหนึ่งก็ต้องมีกิจกรรมออกไปสู่สังคมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นประโยชน์แล้วก็เป็นเฉยๆนะครับ อย่างนั้นโดยเฉพาะไอ้ อะไรครับ ในคณะเราหรือว่าการจัดการสิ่งแวดล้อมเราทำกิจกรรมตรงนี้ค่อนข้างได้เปรียบ ใช่ไหมครับ ค่อนข้างได้เปรียบกับ คณะอื่นนะครับคณะอื่นยังยิงมาเอาไอ้ส่วนมันเป็นอะไร ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราไปใช้นะครับแต่ในส่วนของเราเองพอเป็นปอโทเราก็จะมองข้ามตรงนี้ไปนิดนึงนะครับไม่มากแต่นิดนึงนะครับในบางสาขาก็ทำอยู่นะครับอย่าง อย่างบางอันก็ออกชุมชนอยู่เหมือนกันนะครับก็ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่บางสายก็ก็เน้นวิจัยนิดนึงอย่างนั้นสุดท้ายเราก็ต้องออกไปรับใช้สังคมอย่างนั้นเราก็ต้องมาพัฒนาหรือว่า อะไรปรับปรุงตัวหรือพัฒนาเพิ่มดีกรีของเรานะครับตรงนี้ก็จะมีงานหลายหลายงานนะครับโดยที่สำคัญหลักๆของเราก็จะ หนีไม่ได้เลยนะครับมีอยู่สองสองอันในนี้น่าจะตอบได้นะครับวันอะไรกับวันอะไรครับ สิ่งแวดล้อม โลกกับสิ่งแวดล้อมอ่านี้เราเราขาดไม่ได้นะครับพยายามถ้าใครไม่รู้ก็ลองจดวันไว้ด้วยนะครับว่าว่ามันมันมันต้องอันเนี้ยกิจกรรมของเราก็บางคณะบางมหาลัยก็ยังเอาไปทำเลยอย่างนั้นคณะเราแท้ๆไอ้เรื่องอะไรวิชาชีพของเราแท้ๆไม่น่าจะมองข้าม